คาดสาเหตุเสียชีวิตเพชรโอสถานุเคราะห์ในวัย63ปีครอบครัวจ่อถแถลงจากกรณีข่าวการเสียชีวิตของเพชรโอสถานุเคราะห์อดีตนักร้องชื่อดังและอดีตผู้บริหารบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนที่ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่14สิงหาคม 2,566ที่ผ่านมาโดยทางครอบครัวเตรียมถแถลงสาเหตุการเสียชีวิตบ่ายนี้แต่มีการคาดการสาเหตุเบื้องต้นแล้วสำหรับเพชรโอสถานุเคราะห์อดีตนักร้องชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษและอดีตผู้บริหารบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนและอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เสียชีวิตในวัย63ปีเมื่อคืนวันที่14สิงหาคม2566คาดสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันทางครอบครัวเตรียมแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้และจะนำร่างของเพศโอสถานุเคราะห์ไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลโอสถานุเคราะห์วัดคาดทองกรุงเทพมหานคร ประวัติของเพชรโอสถานุเคราะห์เป็นนักร้องนักดนตรีชาวไทยมีผลงานที่เป็นที่รู้จักในเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษอดีตรองประธานกรรมการอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนและอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เกิดวันที่21สิงหาคมพศส5 0 3ที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรชายของสุรัสโอสถานุเคราะห์ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพและปองทิพโอสถานุเคราะห์สกุลเดิมเทียนประสิทธิ์ซึ่งปองทิพเป็นพี่สาวของสปันเทียนประสิทธิ์อดีตภรรยาของชรินนันทนาคอน